สวัสดีครับ วันนี้ทีมงาน Chertam Pool Spa นะครับจะมาอธิบายการติดตั้งชุดระบบกรองน้ำนะครับสำหรับสระว่ายน้ำให้รับชมกันนะครับ ชุดระบบกรองที่ทางบริษัทจำหน่ายนะครับจะมีอยู่ประมาณ 2 ประเภทนะครับซึ่งชุดแรกนะครับจะเป็นชุด Complete Set แบบจุ่มท่อนะครับเหมาะสำหรับสระว่ายน้ำที่ไม่ได้มีการวางระบบท่อนะครับหรือสระว่ายน้ำที่ปิดระบบท่อไปแล้วนะครับผม ชุดนี้นะครับจะไม่มีความยุ่งยากในการติดตั้งนะครับ เพียงนำไปตั้งข้างสระและจุ่มท่อลงสระนะครับแล้วก็สามารถเปิดเครื่องใช้งานได้เลยครับ หรือหากติดตั้งห่างจากสระว่ายน้ำนะครับ ก็เพียงต่อท่อเพิ่มเติมนิดหน่อยนะครับ เพื่อจุ่มท่อลงสระว่ายน้ำนะครับ อุปกรณ์ที่จะต้องเตรียมนะครับ หลักๆเลยเนี่ยจะมีกาวสำหรับงานท่อชนิดเข้มข้นนะครับ เพื่อทาประสานส่วนต่างๆของตัวท่อครับชุดที่2นะครับจะเป็นชุด Complete Set แบบต่อท่อนะครับ ซึ่งชุดนี้เนี่ยหลักๆ ลูกค้าจะต้องเดินระบบท่อไว้นะครับ แล้วก็มีปลายท่อทิ้งไว้เพื่อนำชุดนี้ไปเชื่อมต่อนะครับ หลักๆปลายท่อนะครับจะมี 4 ท่อประกอบด้วยหัวจ่ายน้ำนะครับ หัวดูดตะกอนนะครับ skimmer และสะดือสระว่ายน้ำครับ ลูกค้าก็นำไปต่อเข้าท่อนะครับให้ถูกต้องและทากาวประสานท่อทุกส่วนนะครับ รอกาวแห้งนะครับเซตตัวดีก็สามารถใช้งานได้เลยครับ ข้อควรระวังคือรอยรั่วบริเวณข้อต่อนะครับ แล้วก็การต่อท่อนะครับจากสระไปห้องเครื่องนะครับ มีระยะทางที่ยาวเกินไปนะครับ อาจจะทำให้ตัวระบบนะครับไม่สามารถทำงานได้อย่างเต็มที่นะครับ ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ทีมงานจะมีการแนะนำตั้งแต่ก่อนการขายและระหว่างการเตรียมพื้นที่เป็นระยะระยะอยู่แล้วนะครับ เพื่อให้ประสิทธิภาพของงานระบบที่ออกมานะครับทำงานได้สมบูรณ์ที่สุดครับ ในส่วนของการติดตั้งจุดต่างๆนะครับ เช่นถังกรองนะครับ ปั๊มน้ำ ระบบบำบัดนะครับ แล้วก็การเชื่อมต่อตู้ control นะครับ สามารถดูในคลิปแยกนะครับ ที่ทางบริษัทได้จัดทำไว้แล้วนะครับ หากติดในส่วนไหนนะครับ ก็สามารถแจ้งติดต่อสอบถามทีมงานได้ทุกช่องทางเลยนะครับ วันนี้นะครับทีมงาน Chertam Pool Spa นะครับ ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ